ไม่เย็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะไปไหนกันต่อวันนี้ครั้งแรก ฮะไม่เย็นเราจะไปไหนก่อน
จะไป เยี่ยมน้องสงกรานต์ค่ะ
เรื่องสงกรานต์เนาะ
มีคุณแม่ FC ใจบุญ
ครับ
ฝากผลไม้
ชื่ออะไรอ่ะ แม่ FC ชื่ออะไร
แม่หนึ่งสุดาพรค่ะ
ครับเป็นสุดาพรนะครับ เรามาถึงเดี๋ยวนะครับหมู่บ้านอีกสักประมาณ2 นาทีอย่างช้าก็ถึงบ้านน้องสงกรานต์แล้วนะครับ แม่มาลัยทองครับ น้องชายของมิ่ง มงคลนะครับ พ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะครับ พี่ดิวเคยตัดผมให้เท่มากเลย <laughs> ไม่เจี๊ยบหลับหรือเปล่าไม่เจี๊ยบ อะไรผมเห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ย พอปองเมื่อวานขายดีไหม
เฮ้ยขายดีว่า
ฮะ
ขายดีแล้ว
ผู้รับเหมารายใหญ่มาก
สุดยอดเลยใช่ไหม ผู้รับเหมารายใหญ่มาเหรอ ไปครับตา เรา มาถึงหมู่บ้านช้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาน้องสงกรานต์กันนะครับแล้วก็ เราก็จะร่วมสมทบ คะแนนนะครับ สร้างบ้านให้พี่เลิศรักครับ พี่ๆในเด็กแก๊งของเรานะครับ แล้วก็เราจะไปบ้านพี่อุ้มบุญด้วยนะครับผม
จากไทยบอกด้วย
จากคุณแม่วรรณาครับคุณแม่ทองสุขมีสัตว์ครับ ท่านได้โอนคะแนนมาเพื่อให้ ของขวัญ พี่อุ้มแล้วก็ช่วยสมทบคะแนน สร้างบ้านพี่เลิศ
แต่ว่ามันชัดบ่โทรศัพท์ข่อยมันเป็นจั่งใด
มันเป็นในกล้องมันเป็นในนี้หรือเปล่า
เช็ดหน้ากล้องเบิ่งเช็ดกล้องแหน่เบิ่ง
ใช่เหรอ เป็นยังไงไม่เย็น
มันเป็นแตกๆ
แตกแตกใช่ไหม
สงสัยติดโฆษณาแขกแล้วก็ว่า
<laughs> สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับมาถึงบ้านช้างแล้วนะครับ มาถึงสวนสัตว์แล้ว
ลองปิดแล้วเปิดสัญญาณเน็ตใหม่ดิ
เข้ามานี่ใช่ไหม สักครู่นะครับสัญญาณภาพเป็นไงบ้างเอ่ย เป็นไงมิเป็นไงบ้างชัดไหม
เบิ่งโทรศัพท์ข่อยเป็นจั่งใดบ่ทัน ชัดเป็นจั่งใดเป็นกล้อง
ปรับยัง
ชัดอยู่
ปรับไป720แล้วบ่
ปรับไปเบิ่ง
<laughs> มาถึงแล้วนะครับ
พี่เดียวลองเอาเครื่องพี่เดียวมาต่อ
ถึงยัง เอ่อนะครับน้องสงกรานต์ครับ เออชัดคุณว่าชัดอยู่คุณว่า
ว่ามาถือใส่กัน
อืม สวัสดีครับงดเยี่ยมขออภัยครับวันนี้ เราเขาให้งดเยี่ยมนะครับแต่ว่าเราอยู่ในหมู่บ้านช้างเดียวกันนะครับ ก็ <laughs> คือน่ารักมากเลยกำลังนอนเลยครับผม เอาของฝากนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม แม่ FC เพิ่นฝากไอ้กล้วยมาให้ครับบ่ทันสุกเด้อ
จ้า
ก็ เอาป้ายเอาอันนั้นป้ายเอาครับป้ายตรงขั้วมันน่ะมันจะสุกหรือว่าป้ายหวีก็ได้คุณแม่
เอาหยังนะเอาหยังไป
M100
โอ้
M100 ได้ครับ M100 ติดอันนี้อยู่ งดเยี่ยมนะครับน้องที่โรคระบาดเยอะ
เออ
ครับ
เยี่ยมเลย
น้องยังตัวเล็กมากครับเพราะว่า
เอาไปใกล้ๆได้ มา เพราะว่าแขกก็ได้
ก่อน ครับ
เขา
ครับผม ไปเอาข้างในไป
เอาไปข้างในก็ได้
เรื่องอะไร ใช่
<laughs> ดูน้องกำลังนอนเลยครับ เราก็อยู่ประมาณนี้นะครับน่ารักมากเลย เออ ชอบเลย
ว่า เสียงดีครับ
<laughs> แม่มาลัยทองนะครับ โอ้ตัวนี้ที่ เออเนาะ พระพิฆเนศครับที่งาด้านหนึ่งโดนหักนะครับ อันนี้พระพิฆเนศครับ <laughs> ช้างพิฆเนศ ตัวนี้ชื่อยังครับนี่
น้ำฝนเนี่ย
น้องน้ำฝนนะครับโอ้เหมือนน้องพี่แก้วเลยจักปีแล้วครับนี่
อันนี้วันที่10วันที่13นี่ก็สิครบ4 ปีเต็ม
อ๋อ13นี่4 ปีเต็มนะครับ น้องน้ำฝนนะครับ อุ้ยอุ้ยหัวลูกแม่มาไล่กันบ่ครับ
จ้ะลูกแม่มาไล่ทอง
โอ้ คุณแม่ลูกสองนะเนี่ยคุณแม่ลูกสอง
แม่ที่สองแล้ว
<laughs> สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับคุณแม่แสวงครับสวัสดีครับ พอดีมีแม่ FC ท่านหนึ่งมา ฝากของมาให้แม่ มาลายทองและแม่และน้องสงกรานต์นะครับ
อ่า
ยังไงผมไปต่อนะครับบ้านพี่เลิศต่อนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับเอาเก้าอี้หน่อยครับ
อ๋อใครจัดออเดอร์ให้แม่มาได้ท้องอยู่
ครับแม่ท่านใดอยากมีออเดอร์หรือว่าออนไลน์ให้นะครับตามนี้เลยครับแคปหน้าจอไว้เลยครับผม ครับตะกร้าละ50คะแนนนะครับ
จอง
ขอบพระคุณนะครับตามนี้เลยขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ครับผมไปเรื่อยครับเราจะมาหาน้องมาสงกรานต์เรื่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับผม เดี๋ยวเราไปบ้านพี่เลิศต่อนะครับ
ตอนแรกนกก็อยู่แต่แรกคิดว่าอยู่
เนี่ยมานั่งข้างหลังมั้ย
ประมาณโตน้องดีมได้เลยเด้
ดีมดีมนั่งคุณนั่งตรงนี้
บอกคนหลังรถผมไหมคนเดียว เฮ้ยหลังกระบะ
ว่า
ชัดบ่เย็น
แต่
เอ๊
แต่อีหลีนะ
อืม
มีกี่ขีดนะเน็ตเจ้า
ลองปรับใหม่เบิ่ง
ดูเน็ตเบิ่งเน็ตมีกี่ขีด
ฮะ
ไปได้อีก
เต็มเป๊ะ
เต็มเป๊ะแล้วภาพแตก ถ้า3ขีดบ่แตก
ไป บ้านพี่เลิศรัก
ขออภัยครับสัญญาณภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ใช้เน็ตกี่บาทนะเย็นเรานะ ไม่ใช่เป็นพันนั่นเหรอทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเอ้ยค่ายนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วมีที่โทรศัพท์พูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เสาสัญญาณ ต้องเอาเสาสัญญาณมาตั้งอยู่นี่
ใช่ใช่ไหม
เหยียบเลยเหรอบ่ออกเนาะ
อืม
แล้วแม่ทิศ
<laughs>
นักเรียนน้องมือเจ้า
ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับเพราะว่ากำลังติดโรคระบาด สวัสดีครับแม่วาดครับสวัสดีครับ ตอนนี้10 โมงเช้าครับรับประทานอาหารเช้าแล้วนะครับเนาะ ที่ญี่ปุ่นก็10 โมงเช้า
ใบของสองชั่วโมง
ไวกว่า2 ชั่วโมงครับ จริงๆเอาไว้ เดินทางประมาณ6 ชั่วโมง
เพิ่นถามว่าไปไหนกัน
อ๋อมาจาก ฝากผลไม้แม่
ลืม
FC ฝากผลไม้มาให้น้องสงกรานต์ครับ ก็เลยแวะเข้าไปฝากให้นะครับวันนี้ก็มา ต่อที่บ้านพี่เลิศครับจะได้สมทบทุนสร้าง คุณแม่ท่านหนึ่งส่งคะแนนมาให้ครับ นะครับ ถึงบ้านพี่เลิศแล้วนะครับ ว้าอาเปา คุณแม่วนาทองสุขคุณแม่วัน
โอ้ย
สมทบทุน
ขอบคุณครับขอบคุณแม่วรรณาด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับโอนคะแนนมาช่วย ทำบ้านให้พี่เลิศนะครับ
ครับผม
วันนี้ไปเรียนไหมนี่เรียนที่ไหนวันนี้
ที่บ้าน
เรียนซุ้มเขียวเนาะ
สีเขียวสีเขียว
วันนี้เรียนซุ้มเขียวครับนี้พี่เลิศ
ครับผม
เปิดได้กี่วันแล้วครับ
เพิ่งได้ เมื่อวานเปิดเมื่อวานเพิ่งขายเมื่อวาน
คุณขายวันไหม
ครับผม
คุณพ่อลองพูดเลย
นะ
พูดเลย
อ๋อผมเพิ่งเปิดเมื่อวานครับที่ว่าจะทำโรงสร้างให้แม่ละลักกับแม่นิโคก็จะทำไปเรื่อยๆจะสู้ไปเรื่อยๆครับผม
ไม่ได้โค ครับผมก็ เราก็เป็นกระบอกเสียงอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
พ่อแม่ท่านใดก็อยากจะโอนคะแนนมาช่วยพี่เลิศ
ครับผม
ติดต่อทางมิ่งก็ได้ทาง น้องเสือน้องสิงห์หรือว่าทางพี่ดาวหรือว่ามาโดยตรงก็
เป็นแก๊งของเราได้เนาะ
หา พี่เลิศเลยก็ได้ครับ
ครับผม
เป็นแม่ FC ท่านใด ที่มีจิตศรัทธาเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ครับขอบคุณครับผมครับผมจากคุณแม่วนาทองสุขครับคุณแม่วนา
ครับผม ครับผม
คนทองแม่ทองสุขมีสัตว์นะครับ
เดี๋ยวจะให้ ที่โอนเขา
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมพี่เลิศอยู่นี่พี่เลิศ <laughs> ลูกพ่อดอยครับลูกพ่อดอยพี่ชายดาว <laughs> ครับ แล้วไปบ้านพี่อุ้มต่อครับบ้านพี่อุ้มต่อแม่ FC เรา ชัดเจนมั้ยเย็น
แต่ทีนี้นึงแบบมันดูได้เนี่ยเพราะว่ามัน
จะเลยโค้งมาทางนี้ได้บ่
มันอุ้มใช่ไหม
นี่ไปทางนี้เลยนี่ลงไปนี่
บ้าบ่ที่ไหน
ก็ลงไปนี่ไง
มันพี่ดอยนะ
โอ้ยเนาะ
โอ้บ้าน
มันพี่ดาวโอ้บ้านเสือสิงห์นะ
อืมเริ่มชัดแล้ว
อ๋อครับประมาณนั้นครับผมก็ สนับสนุนได้นะครับ นี่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ ครับ ตัวนี้พวกเราก็ช่วยเหลือกันทุกทางครับผม
ขาคือยาวเลย ใส่เกียร์บ่ได้เด้อ คุณขายาวครับ อุ้ยมานั่งใกล้ข้อยก็ไหวอยู่
เรา จะผ่านไปทางบ้านพี่บัวนะครับซุ้มหลังคาเขียว
เจ็บเมียงเว้ย เจ็บไปดีก่อนเจ็บอยู่เด้อหน้ากากมีสั่นหนึ่งบ่ เอาแม่นี่ หน้าใส่หน้ากากมันทะลุเข้ามาได้
อืม
<laughs>
โอ้เลย
คุณเจ้าตาเหรียญน้ำอยู่
ไหนพี่แก้ว
คุณ
ผมมีพี่แก้วครับ
บังหยังกอหญ้าเนาะ มิ่งกลัวเนาะกลัวผู้สาว
อืม
เขินแล่นหนีเลยวะอืม
เก่นแก้วเกินมิ่งบอกไม่กลัวเลยบอก <laughs> เพิ่งมาเท่าเนี่ยเอาโอ้ต้นไม้สูงต้นไหนต้นไม้ไม่ใส่
ของเพิ่นเด้
เพิ่นหามาได้ดีดีเด้ ต้นไม้แหม มิ่งก็ได้
ครับ
ไม้เกาหลังอย่างดีนำเพิ่นนี่ก็
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพวกเราจะไม่ทิ้งกันครับผมภาวะวิกฤตเช่นนี้ แต่ถ้าเขาสั่งห้ามเมื่อไหร่เรา ก็ต้องหยุดตามคำสั่งเขาแล้วครับผมตอนนี้เราก็ช่วยเหลือกันไปก่อนครับ
ลมพัดแรงต้นไม้นี่
วันนี้บ้านพี่บัวนะครับตอนนี้กำลังเตรียม ผลไม้กันเลย เดี๋ยวก็จะออนไลน์เหมือนกันนะครับนี้ บ้านดาวก็ออนไลน์นะครับ กำลังเตรียมกันเลยครับผม โอ้โหดูแคนตาลูปครับเยอะเลย
โอ้เอาไปฝากหญิงไง
มะพร้าวด้วย แคนตาลูปแคนตาลูป
อยากกินบัก
โอ้
เขาคือบ่ขาย
หายากของเขา
<laughs>
คุณแม่มีคู่
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับเรามาถึงหมู่บ้านช้างแล้วนะครับ แล้วก็จะไปหาพี่อุ้มต่อครับผมพี่อุ้มเสร็จก็จะไปหามิ่งเลย นะครับ พอดีว่าแม่ท่านหนึ่งครับคุณแม่ทองสุขมีสัตว์นะครับคุณแม่วรรณา ท่านได้ โอนคะแนนมา ครับโอนคะแนนมาวันเกิดอุ้มบุญนะครับผมเนี่ย นะครับ เมลอนของน้องเสือ อ๋อพาก็มานี่แหละครับมาบ้านช้างนี่แหละแต่พอดีว่ามีแม่ FC ท่านหนึ่งก็ให้ เป็นสะพานบุญให้ครับมา มอบคะแนนให้น้องอุ้มครับตอนนี้จะมาถึงบ้านพี่อุ้มแล้ว ไม่ใช่อุ้มลัคนานะครับอุ้มบุญนะครับ <laughs> ครับดู
สาวสวยแห่งเมืองช้าง
สาวสวยแห่งบ้านตะกลาง
มันสวยมันตะกลาง
สาวแก้มป่อง
เก้มป่องเข้าเก้มป่อง
ตอนนี้เรา
จอดนี้หรือเปล่า
ออกกำลังกายให้ด้วย
มา เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยนะครับ วันเกิดพี่อุ้มบุญวันที่7นะครับวันที่7พฤษภาคม นะครับ แม่ FC ท่านใด อยากจะโอนคะแนนมาให้น้องก็ ติดต่อได้ที่เจ้าพ่ออู๊ดเลยนะครับไม่ค่าย นะครับมาถึงบ้านเขาแล้วนะครับ โอ้ยสาวแก้มป่อง อยู่บ้านไหมเนาะมีคนอยู่บ้านไหมนี่
คุณอยู่ป่ะครับ
ไม่มีคนอยู่สักคนเลย
ไปนอน
ไม่มีใครอยู่สักคนเลยครับ
ไปตัดหญ้าบ่
เอาไปตัดหญ้าทำไมรถมอเตอร์ไซค์อยู่อะ
คุณอยู่ป่ะเนาะนี่
ตะวุฒ
บ่อยู่ ลูกเบียบ่เห็น
ไม่มีใช่ไหมตัดหญ้าใช่ไหม
ตัดหญ้า
งั้นไม่รอเดี๋ยวเข้ามาก่อนนะครับอยู่แต่พี่อุ้มนะครับ
ครับมา
เดี๋ยวไว้รอมอบตอน
ก็ได้
พ่ออู๊ดกับแม่ค่ายมาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปหามิ่งกันเลยครับ
ตัดหญ้าบ่ตัดหญ้าหรือ
น่าจะใช่น่าจะใช่ ตอนนี้อากาศสดใสอยู่นะครับตัวนี้ อุ้มรับไปเลยว่าซาน <laughs> วันที่7 พฤษภานะครับ ไม่รู้ว่า ฮะ เหรอ เดี๋ยวค่อยนี้ก็ได้ปะ อ๋อสงสัยจะล้างผลไม้ เดี๋ยว บอกไม่ใช่ไข่มาให้เด้อ ไม่ใช่ไข่ พี่อูด นี่ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่บุญครองพี่บุญครองครับพี่บุญครอง โอ้โหพ่อลันตาครับชื่อนี้ครับที่หลุดหาแม่หางดี ตอนที่แม่หางดีท้องนะครับตัวนี้ เกือบจะ ถ้าเป็นแบบสถานการณ์ปกติไม่รู้จะเป็นไงเนาะแต่พอดีว่าวันนั้นน่ะ คุณพ่อนี่ตกใจ เสียง ลูกเห็บเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงลม โอ้โห น่ากลัวมากครับ เพราะว่าผู้อ้วนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มิ่งไปไหนมิ่งมิ่งยังไม่ปล่อยโอ้นึกว่าปล่อยมิ่งมาแล้ว ถ้าปล่อยมิ่งมาแล้วงานเข้าเลย <laughs> คุณตาอยู่ไหมเนี่ย วันนี้มีเรียนไหมวันนี้มีเรียนอยู่นะครับคิดว่า อ๋อ <laughs> ดีใจครับแม่ติ๊กได้ยินเสียงรถคันนี้ด้วยดีใจน่าจะร้องในลำคอแล้วแหละ โอ้ เออบอกคอยเนาะ <laughs> ครับมิ่งครับ อุ้ยอุ้ย ดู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 กระวนกระวายใหญ่เลยดูดู ดูครับดูดูโอ้โห สวัสดีครับ เข้ามาเลย ครับอ่ะ ครับ ครับก่อน ครับครับก่อนเลยเอาไหมนี่เอาไหมนี่ อยากออกอย่างเดียวเลยตัวนี้ มามามาลูกมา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  โอ้โห โอ้โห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  ดูคุณตาครับดูคุณตาเชือกเบ้อเร่อเลย <laughs> มัด อู้อู้อู้ไปลาทำไมพ่ออ้วนครับไปลาทำไมครับครับก่อนเอา ครับก่อนครับ ครับก่อนครับก่อนโอ้โหครับหล่อแล้ว <laughs> ช่างนี้ช่างหน่อยดิ อุ้ยมันเชี่ยวครับมันเชี่ยวมากเลย สวัสดีครับแม่เบนสวัสดีครับ ดู อยากจะออกเต็มแก่แล้วครับผม เดี๋ยวพูดขอจบไลฟ์แค่นี้ครับเดี๋ยวเตรียม ตัว แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมครับ1ไลค์1แชร์นะครับขอบคุณครับผม